วันนี้พามาดูฟีโน่นะครับวันนี้ สอง คันมาพร้อมกันเลยนะครับผมคันแรกนี่ฟีโน่หัวฉีดนะลูกค้าตัวนี้ หนึ่งร้อยสิบซีซี ปี ห้าหก นะครับผมไมล์วิ่ง สองหมื่นกิโล สียังใช้ได้อยู่นะมีรอยฝั่งซ้ายซะมากนะครับผมยางยังพอใช้ได้มีตัวนี้มีล้อแม็กให้มาด้วยนะครับ ดูรอบๆคันกันก่อนตัวนี้เป็นระบบหัวฉีดนะครับเครื่องดีศูนย์โอเค ลอง test ลองขับเรียบร้อยแล้วมีประกันเครื่องยนต์ให้ขายตามสภาพนี้เลย นิ่งๆเลยนะไม่ต้องบิดคันเร่งนะลูกค้าเดินเบาได้เร่งดีโอเคปกติเครื่องนิ่มนะครับผมรับประกันเครื่องยนต์ให้ตัวนี้เป็นรถปีห้าหกนะส่วนอีกคันหนึงเป็นรถปีห้าสี่ตัวนี้ยังเป็นระบบคาบูอยู่เป็นรุ่นไมล์เดี่ยวนะครับผม สภาพตามที่เห็นเลยครับสีตามนี้เลยครับผมอ่าเดี๋ยวขอดูรอบคันหน่อยครับอ่า อ่าแจ้งก่อนทะเบียนไม่ระงับตัวนี้ไม่ขาดเกินสามปีอะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นรุ่นไมล์เดี่ยวนะ รุ่นไมล์เดี่ยวรถปีห้าสี่นะครับผม เหลือแก้ไขเรื่องของอ่าคอท่อไอเสียที่ว่ามีเสียงดังขึ้นมานะครับผม แบบนี้ เครื่องยนต์เดินเบาได้เร่งได้ขับได้ปกตินะครับผมศูนย์การขับขี่ใช้ได้ลอง test ลองขับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเหมือนกันกับคันแรกเลยก็คือมีประกันเครื่องยนต์ให้นะครับผมตัวรถทั้งสองคันมีเล่มเอกสารครบนะครับราคานะเอาไปนะครับผมมีเล่มเอกสารครบมีประกันเครื่องยนต์ให้ทั้งสองคันแต่ขายตามสภาพที่เห็นแบบนี้เลยคันแรกเป็นหัวฉีดคันที่สองเป็นระบบคาบูผมถ้าสนใจทักมาได้เลยนะสภาพพร้อมใช้งานอันนี้ผมเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมแล้วก็มีประกันเครื่องยนต์ให้ด้วยขายตามสภาพนี้เลยใครมาดูรถมาได้เลยที่ชอ Tianchai Motor ไซค์มือสองจังหวัดอยุธยานะครับร้านอยู่ทุกวันพฤหัสนะยังไงนัดเข้ามาก่อนนะครับจะมาดูรถนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ